ลาเซลล์ เดี๋ยวจะดูระบบน้ำ โอ่งที่หนึ่ง โอ่งที่หนึ่ง เดี๋ยวปิดไว้ก่อน เอ๊บ ปิดวาล์วละ โอ่งที่หนึ่ง ลูกกบลูกเขียดเต็มถัง โอ่งที่สอง มีแต่ลูกกบลูกเขียดตัวโตแล้ว โอ้ สอนลูกเขียดที่บ่กิน ได้ญาติสองวัน ได้เท่านี้ ว่าจะเผา ไม่เผา โอ้ อันนี้เต็ม อันนี้ก็เต็ม องค์ที่ห้า ได้หญ้าว่าจะเผาตรงกลาง ก็เลยกวาดมาใส่ต้นไม้ เดี๋ยวยังไม่รดเลย องค์ที่หก องค์ที่หกมันซอด ว่าไม่มีน้ำเลย องค์ที่เจ็ด องค์ที่เจ็ด เอ่อ องค์ที่แปด องค์ที่เก้า องค์ที่เก้า องค์ที่สิบ ลูกกบลูกเขียด อบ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  สิบ องค์ที่สิบเอ็ด โอ้ ตรงนี้เคย พาอีแหล่อีเต็ก พาเด็กน้อย มาเล่นสงกรานต์ เล่นน้ำ โอ่งที่สิบสอง อันนี้ตุนน้ำไว้เพื่อที่จะรดน้ำมันตายหมดเลย อันนี้ อันนี้ต้นเงาะ โอ้ ตายหมด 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 ปลูกไม้ สามสี่รอบแล้วตายหมด เพราะว่าไม่มีเวลาดูแลมัน ขาดแต่ดูแลคนป่วย โอ้ย ตัวรอดก็รอดไป ตัวไม่รอดก็ตายไป นี่ ต้นนี้ก็ น้ำในโอ่งมีไหม โอ้ กลัวแต่กระแตกระรอก ตก เอากล้วยมาให้มันเมื่อวาน อ่ะ แห้งแล้งในความชุ่มฉ่ำที่ใดมีน้ำที่นั่น ที่นั่นมีแต่ความอุดมสมบูรณ์ น้ำเยอะแต่ว่ามันก็ต้องใช้เงินเหยียบแสน ถึงจะได้ใช้น้ำ